ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายที่กิจการจ่ายเงินออกไป โดยหวังว่าเงินที่จ่ายไปในวันนี้จะทำให้กิจการได้รับผลประโยชน์ในอนาคตนะครับ ซึ่งเงินที่จ่ายออกไปนั้นจะทำให้ได้ประโยชน์ทั้งในปีนี้และปีหน้าคาบเกี่ยวกันระหว่างปี เราก็เลยจำเป็นจะต้องมาปรับปรุงค่าใช้จ่ายให้มันถูกต้องตามงวดบัญชีนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทราบสำหรับหัวข้อนี้ก็คือคำว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านั้นอยู่ในหมวดบัญชีอะไรนะครับ เมื่อเราคาดว่าจะได้รับผลประโยชน์จากเงินที่จ่ายไป ดังนั้น การที่เราจะได้รับผลประโยชน์ในอนาคตจึงถือเป็นบัญชีหมวดที่หนึ่ง ก็คือบัญชีหมวดสินทรัพย์นั่นเองนะครับ และในหัวข้อนี้เราควรจะต้องทราบชื่อบัญชีอยู่สองชื่อนะครับ ก็คือ คำว่าค่าใช้จ่าย กับคำว่า ค่าใช้จ่าย จ่ายล่วงหน้า คำว่าค่าใช้จ่ายถือเป็นค่าใช้จ่ายปีนี้ คำว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าถือเป็นค่าใช้จ่ายในปีหน้า คำว่าปีนี้ซึ่งเรียกว่าค่าใช้จ่ายนั้นอยู่ในหมวดที่ห้า คำว่าค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ซึ่งเรียกว่าปีหน้านั้นอยู่ในบัญชีหมวดที่หนึ่ง นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบนะครับ และ อธิบายเพิ่มเติมว่า คำว่าปีนี้นั้นหมายความว่า ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม ของ รายการค้า และคำว่าปีหน้าก็หมายถึงว่า ภายหลัง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ของรายการค้า นะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบ นอกจากนี้ เมื่อเราต้องการสร้างให้ค่าใช้จ่าย หรือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าเกิดขึ้นในบัญชี จะต้องลงด้านอะไร เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทราบนะครับ ค่าใช้จ่ายเมื่อต้องการให้เกิดขึ้นในบัญชีลงทางด้านเดบิต สินทรัพย์เมื่อต้องการให้เกิดขึ้นในบัญชี ต้องลงทางด้านเดบิต ดังนั้น เมื่อเราต้องการสร้างค่าใช้จ่ายหรือค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าให้เกิดขึ้นในบัญชีเมื่อไหร่ จะต้องลงทางด้าน เดบิตครับ และเมื่อเราต้องการจะลดรายการดังกล่าว ก็จะต้องลงทางด้าน เครดิตนะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบนะครับสำหรับการเรียนในหัวข้อค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้านะครับ ต่อไปนะครับผมจะ อธิบายอย่างนี้นะครับว่า เมื่อเราจ่ายเงินออกไปก้อนหนึ่งแล้วเนี่ย ตามที่ผมได้เคยอธิบายว่าเงินก้อนหนึ่งนั้น มันแบ่งออกเป็นของปีนี้ด้วยและของปีหน้าด้วย ก็แปลว่ากิจการนั้นไม่ได้ลงแยกว่าปีนี้ปีหน้าเท่าไหร่ แต่ลงเป็นก้อนเดียวเลยว่าเป็นของปีนี้ทั้งหมดหรือเปล่า หรือเป็นของปีหน้าทั้งหมดหรือเปล่า เราก็เลยจะต้องมาปรับปรุงกันเพื่อให้เงินที่บันทึกไปก้อนเดียวนั้น ถูกบันทึกให้เป็นของปีนี้ด้วย และเป็นของปีหน้าด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับ หลักการบัญชีจึงเป็นอย่างนี้นะครับ กรณีที่เราจ่ายค่าใช้จ่ายไป แบบที่หนึ่งก็คือเราบันทึก เป็น ค่าใช้จ่าย ทั้งจำนวน นี่คือกรณีที่หนึ่ง คำว่าบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนก็คือบันทึกเป็นของปีนี้ทั้งหมด คำว่าปีนี้ก็คือคำว่าค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับหรือเราอาจจะลงอย่างนี้ก็ได้ว่า เวลาจ่ายค่าใช้จ่ายบันทึก เป็น ค่าใช้จ่าย จ่ายล่วงหน้า ทั้งจำนวน หมายความว่าตอนที่เราบันทึกจ่ายค่าใช้จ่ายไปเนี่ยเงินทั้งหมดเลยเราบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนก็หมายความว่าเราบันทึกเป็นของปีหน้าทั้งหมด แต่ในความเป็นจริงแล้วเงินที่เราจ่ายไปก้อนหนึ่งนั้นมันมีทั้งส่วนหนึ่งเป็นของปีนี้และส่วนหนึ่งเป็นของปีหน้านะครับไม่ว่าเราจะลงปีหน้าไปอย่างเดียวก็ต้องมีของปีนี้ด้วย เราก็เลยจำเป็นต้องมาปรับปรุงว่าเงินก้อนที่เราลงดังกล่าวนั้น จะต้องกระจายให้เป็นของปีนี้และปีหน้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตัวอย่างนะครับวันที่หนึ่งกันยายน สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง บริษัทยอมจำนนนะครับเขาได้จ่ายค่าเช่า โดยทำสัญญาหนึ่งปี จ่ายเป็นเงินเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ โดยเงินที่เขาจ่ายไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั้นเนี่ย เราจะสมมุติเป็นตัวอย่างข้อที่หนึ่งก่อนนะครับก็คือเขาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวน บันทึก เป็น ค่าใช้จ่าย ทั้งจำนวน ดูกันนะครับว่าเริ่มต้นเป็นอย่างไร ก็คือวันที่เขาจ่ายเงินก็คือหนึ่งกันยายนนะครับ เมื่อเขาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนก็หมายความว่าตอนที่เขาจ่ายนั้นเขาเดบิตด้วยค่าเช่า ทั้งหมดเลยสำหรับข้อนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และเขาก็จ่ายเงินสดออกไป เงินสดลดลงอยู่ด้านเครดิตนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั้นมันไม่ได้บันทึกเป็นค่าเช่าทั้งหมดคำว่าค่าเช่าก็หมายถึงปีนี้ทั้งหมดนะครับมันเป็นของปีหน้าด้วยเราลองมาดูกันนะครับว่ามันเป็นของ ปีนี้ปีหน้ากี่เดือนกัน ผมจะเขียนเส้นกราฟเดือนให้ดูนะครับ นี่เดือนกันยายน วันที่หนึ่ง ตุลาพฤศจิกา ธันวา นี่คือช่วง ปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ พอจบปี เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วเนื่องจากมันมีระยะเวลาของสัญญานั้น สิบสอง เดือนก็คือหนึ่งปี ดังนั้นมันก็ต้องมี สิบสอง เดือนด้วยนะครับนี่มีแค่ สี่ เดือนเองนะครับ ต่อไปก็เป็นเดือน มกราคม กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหานะครับ เราจะเห็นว่า เงินที่จ่ายไปมันคาบเกี่ยวกันระหว่างปี สรุปก็คือว่ามันควรจะต้องเป็นคำว่าค่าเช่าคำว่าค่าเช่าหมายถึงภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมของรายการค้าที่เกิดขึ้นก็คือภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมของปี เอ็กซ์ หนึ่ง กี่เดือนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันสิ้นสุดแค่สามสิบเอ็ดธันวานะครับสี่เดือน ส่วนเป็นของปีหน้าล่ะครับเรียกว่าค่าเช่า จ่ายล่วงหน้า เราก็นับนะครับ ปีหน้าก็คือหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมไป มกราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันจะต้องไปสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ